Three, two, one.
วันครับ
大家好，我们是 NexT NT1。
อ่า ในไทยเป็นไงบ้างกับงานสงกรานต์ปีนี้ที่พารากอน
今年来百丽宫商场是什么样的感觉？
ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่สุดๆเลย เพราะพวกเราก็เพิ่งเดบิวต์กันได้มา ไม่กี่วันเองครับ แล้วมีงานที่ใหญ่มากๆ แล้วต้องขอบคุณ Siam Paragon ที่ช่วยเชิญพวกเรามาได้แสดงให้แฟนๆ หรือหน้าสาธารณชนได้ชมกันครับ
เตรียมความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
ว่า
ความพิเศษ
什么样特别的表演？
ความพิเศษผมรู้สึกว่า พิเศษก็คือพวกเราทั้งหมด 7 คนเนี่ยได้ยืนด้วยกันบนเวที ผมรู้สึกว่าแค่นั้นก็พิเศษมากพอแล้วครับ
อ่า
แต่เป็นเอก stage ที่เตรียมมาแบบเปียกหรือเปล่า
ต้องรอชมดีกว่า ผมว่าอันนี้เรื่องนี้ต้องรอชม
เป็น stage แรกที่ในประเทศไทยที่ตั้งแต่หลังจากเดบิวต์มาเป็นไงบ้างความรู้สึก
之后是你们在泰国第一 个舞台。
Who want to 我们
For me, I think it's always a pleasure to go back home to Thailand and come like being able to perform here in front of all the fans. So for me, it's definitely an experience. This is our first stage as NexT in
อ่า
Yeah.
Thailand, and I know that in the future we'll come back here often because we have so many people who love us. And yeah, we can't wait to perform for you guys today, and we'll give it our all today.
ไหนๆก็เป็น stage แรกเนาะอยากให้ทุกคนแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวงเรา
Okay, introduce yourself.
ให้แฟนๆรู้จักอ่ะเริ่ม
再一次自我介绍。
โอเค ผมก่อนก็ได้ครับ大家好，我是 NexT Don นะครับ
大家好，Hello，สวัสดีครับ我们是我是ไทโอสวัสดีครับชื่อไทโอครับ Hello, my name is Taio from Thailand.
大家好，我是 NexT 胡月涛。
大家好，我是 NexT 申一胜。
Wow.
大家好，我是 NexT 唐奥马，สวัสดีครับผมชื่อ NexT ตั้งครับ 大家好，我是 NexT 的熊。
สวัสดีครับ我是 NexT 姚子豪。
อ่ะเข้าในขอบคุณค่ะ อยากถามสมาชิกคนอื่นในวงฮะกับคำว่างานสงกรานต์
问一下其他成员，
ในเมืองไทยเป็นไงบ้างกับประสบการณ์
你们第一次来体验泰国泼水节都是什么样的感觉？问胡彦涛。
我觉得非常非常的激动，能在宋干节期间来到暹罗百丽宫跟大家见面，然后希望一会儿我们可以玩得开心。
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาเทศกาลสงกรานต์กับทุกคนในวันนี้ที่พารากอนแล้วก็อีก stage ต่อไปอีกไม่นานหวังว่าทุกคนจะมาสนุกและก็ enjoy ไปด้วยกันนะคะ
แต่เมื่อกี้เห็นว่าเห็นคลิปเนาะว่าวันนี้เราได้มาแบบว่ามาขึ้น stage มาลอง
Sound check
sound check กันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ได้แชร์
ช่วง sound check
ผม โอเค ก็ผมรู้สึกว่าวันนี้ sound check ค่อนข้างที่จะ ปลาบปลื้มในตัวแฟนคลับทุกคนดีกว่า เพราะว่าต้องยอมรับครับว่ามันทั้งร้อน แล้ววันนี้ก็คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มายืนรอพวกเราจริง ๆ ผมก็อยากจะทำให้ โชว์ที่จะถึงนี้ทำให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราครับ
อยากถามสมาชิกคนอื่นนะว่าเห็นงานสงกรานต์ในบ้านเราแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกความสนุกครึกครื้นอะไรขนาด
其他中国成员，熊和生听一下，就是他们问你们第一次来体验泼水节是不是？然后觉得我们泰国这边的泼水节气氛怎么样？你想回答可以。
我觉得就是非常热闹，然后大家可能就是彼此不认识的人也会当成朋友一样相处。就昨天看到路上不认识的人，也会互相来玩水，我觉得这样子气氛特别好，
อืมโอมารู้สึกว่าไม่เคยเห็นเลยแบบเทศกาลแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจมากที่ได้มาสัมผัส
和谐。
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่คนที่ไม่รู้จักกันสามารถสาดน้ำกันบนถนนได้เป็น ครั้งแรกที่น้องเห็นน้องรู้สึกว่ามันบรรยากาศมันอบอุ่นมากๆเลย
Welcome to Thailand.
แล้วก็รู้สึกสนุกตามไปด้วย
ใครโดนสาดกันบ้างครับ
你们都被泼水了吗？都被泼水了吗？今天
呃，
有了，น้องชงโดนแล้วค่ะ
อ้าวโจทย์เป็นไงความรู้สึกประสบการณ์
ตอนโดนสาป
การโดนสาด
什么样的感觉？被泼水的那个
就是走在路上突然被泼，然后就感觉就是一激灵，
<laughs> เรารู้สึกว่าตกใจนิดนึงตอนที่โดนสาดน้ำรู้สึกตกใจไปนิดนึงแต่ว่า
就是突然吓一跳，
happy มากๆ
มีใครเคยมาเที่ยวงานสงกรานต์บ้านเราบ้างไหม
然后
你们之前都来过来体验过我们泼水节吗？有没有人来过？都没有，都是第一次。
ก่อนหน้านี้
嗯，对，
ไม่มีเลยค่ะครั้งแรกทุกคน
แล้วแบบไทโอกับดอนนะคะเคยแบบเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับสงกรานต์ไหม
ตอนหน้ามีเออ แนะนำบ้างไหม
他俩有没有跟他们分享一下泼水节的气氛？
อืม แน่นอนครับ
เออ
有吗？
ถ่ายทอดประสบการณ์อะไรเพื่อนๆฟังบ้างเออ
แน่นอนผมยินดีแบบว่า represent in Thailand มากๆแล้วผมบอกตลอดว่าที่เนี่ยการเล่นน้ำอ่ะมันแบบว่าสนุกมากๆ แล้วที่สำคัญคือการปะแป้งอ่ะ บางคนอ่ะถ้าทุกคนได้สังเกตจริงๆอ่ะจะมีบางคนที่พอกไปทั้งตัวเลยนั่นแสดงว่าคนนั้นคือฮอตมากๆ
擦粉。
ที่ผมเคยบอกเขาไป
แสดงว่าตอนนี้คือรอดูเลยว่าใครจะโดนปะแป้งมาก
ใช่ต้องรอชมเลยครับ
stage บนเวทีวันนี้เปียกแน่นอนเตรียมพร้อมกันขนาดไหนคะ
เอ้ย พร้อมสุดๆครับ ทุกคนพร้อมที่จะเปียกเพราะทุกคนมีผ้าเช็ดตัวรออยู่แล้ว
เออ
ของั้นเมื่อกี้พูดถึงปะแป้งอะค่ะอยากให้แต่ละคนอะพูดว่าถ้าสมมติว่าโดนแฟนๆปะแป้งอะค่ะอยากให้ปะตรงส่วนไหนกัน
如果你们被粉丝擦粉的话，希望他们在哪个身体或者是部位擦，都选一个。被粉丝擦粉的话，一个就好了。谁来说？
อืมโอ้
山山，
啊，擦脸上嘛，因为对，因为昨天我记得来玩了，然后他们想擦我，然后我没让，那就擦脸上，
脸上。อ๋อเมื่อวานก็โดนปาดไปแล้ว
嗯。
น้องเซนบอกว่าอยากให้ปาดตรงแก้ม
อ่า
ใช่บนหน้าค่ะ
คนอื่นๆล่ะคะ เอาคนอื่นล่ะ
เอาผลงานตั้งแต่นี้นะที่เราจะได้ติดตามกันครับเราตรง
哦，最后一些作品还是
ย้อนมาที่งานที่จีนได้ไหมงานที่จีนได้ไหม
เราเพิ่งไปขึ้น stage แรกเนอะ Wonder
เตะ ที่จีน
เป็นยังไงบ้างคะ stage แรก
海南的舞台都是什么样的感觉？先来回答一下，谁还没回答？
อะดอนมา
เอาที่จีน stage แรก ค่อนข้างที่จะเกินคาดสำหรับพวกเรามากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเวทีค่อนข้างที่จะใหญ่พวกผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนมารอต้อนรับพวกเราเยอะมากขนาดนี้จริง ๆ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบ success ในส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันจะมีคนรู้จักพวกเราไหมทุกคนจะแบบว่าให้กำลังใจพวกเราไหมอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงบน stage แล้วจริงๆ รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้หมดเลยครับ
ได้เอาเพลงของจินนี่ไปร้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเห็นแบบว่าสนุกสนานกันมากเลย ใครตอบ
Genius，你们不是唱那个主题曲《Genius》的，然后是什么样的感觉？
子豪回答。
啊
Genius， Genius 那个表演，你们也跳他们的歌，然后是什么样的感觉？
啊，三文俊吗？
对，Summer Dream。
因为我觉得《三文军》这首歌非常的欢快，然后跳起来会让我很开心。
อืมน้องบอกว่า Summer Dream สนุกมากเป็นเพลงที่แบบเต้นไปแล้วก็ joy มากๆเลย
ไปฝากผลงานฝากผลงาน
แล้วก็ได้แจมกับพี่แบมแบมด้วย
还有跟班班老师同台一起是什么样的感觉？谁还没回答？他ยังไม่ตอบ
奥马回答吧。
我觉得很好玩，而且那个气氛是我从来没有体验过的，就台下的观众也在呐喊，然后台上我们就一起疯狂的玩水，然后跟着那个音乐咚咚咚，就很爽。
อ๋อมาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย เพราะว่าได้อยู่บน stage กับพี่แบมแบมแล้วก็คนข้างล่างก็กรี๊ดคนข้างบนก็เหมือนแบบ go crazy กันประมาณนี้น้องรู้สึกว่ามันตุ้งตุ้งตุ้งมันสนุกมากๆ
ให้ฝาก
ผลงานนับจากนี้ของ NexT จะยังไงฮะซิงเกิลต่อไปจะอะไรยังไง
后面那些作品就你来了。
后面最近我们会有几场音乐节在国内跟大家见面，希望有空的朋友可以去到现场支持我们 NexT。
อ๋อ ต่อไปมี spoil ค่ะว่าอาจจะมี music festival อีกรอบหนึ่งที่จีนเร็วๆนี้อยากให้ทุกคนมีโอกาสติดตามหรือว่าตามไปดูที่จีนเลยก็ได้ค่ะ
สำหรับซิงเกิลต่อไปล่ะฮะจะมีเมื่อไหร่อะไรยังไงมี
出道曲或者是下一首歌大概什么时候出来？
สำหรับซิงเกิลแรกผมรู้สึก ให้รอติดตามดีกว่าครับ ในทุกช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียขออภัยครับโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นTikTok Instagram หรือจะเป็นในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับ รอติดตามได้ทั้งหมดเลยครับ
เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ไหม
แนว เร็ว
เร็วๆนี้ไหมรอติดตามดีกว่าครับ
แนวเพลงคิดไว้หรือยังว่าจะเป็นแบบไหนยังไง จะขายความเป็น NexT เลยไหม
歌曲大概什么风格？
ตอนนี้นึงนะครับตอบติดตอบที่พยายามวัด
ในถ้าสมมติในเรื่องของแนวเพลง
แนวเพลงใช่
แนวเพลง แน่นอนครับว่าจะมีหลายสไตล์มากๆ ซึ่งจะโชว์ใน สไตล์ของแต่ละบุคคลด้วย ซึ่งแบบรับรองได้ว่าไม่มีเสียใจแน่นอน
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ